โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคย ก็คลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเปิด Gacha ตัวละครใหม่ครับสำหรับตัวละครที่อัปเดตเข้ามาในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ Creation นักสู้ ดี เอ็น เอ กิจกรรมสุ่มคัดสรรขอบคุณฉลอง หนึ่งร้อย วันสำหรับ Gacha ตู้นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น Gacha แบบปกติไม่ใช่ Step Up นะครับก็คือถ้าเกิดเราเปิดไม่ได้ SSR เนี่ยเราจะได้เกรดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยครั้งต่อไปนะครับมันจะการันตี SSR หนึ่งตัวครับสำหรับตัวละครตัวนี้มันน่าเปิดขนาดไหนนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอแนะนำ skill ของ ดี เอ็น เอ ตัวนี้กันก่อนดีกว่าครับสำหรับท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่าโจมตีครับ Metal Shock นะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถสร้าง damage ให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์สะบั้นหรือว่าเพิ่มอัตรา critical เป็น สอง เท่าครับต่อมาท่าที่สองนะครับก็จะเป็นท่า Heavy Metal ครับ ดี เอ็น เอ จะสามารถเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของตัวเองนะครับแล้วก็จะทำการยั่วยุศัตรูถึง สาม turn ซึ่งที่ขั้นสุดท้ายเนี่ยจะสามารถเพิ่มความสามารถด้านป้องกันสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาก็จะเป็น ulti นะครับสำหรับ ulti เนี่ยจะเป็นท่าลูกเตะลงทัณฑ์ครับท่านี้จะสามารถสร้าง damage ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับแล้วมันก็จะมีความสามารถด้านเจาะเกราะครับซึ่งเจาะเกราะเนี่ยก็คือจะเพิ่มอัตราเจาะเกราะสูงถึง สาม เท่านะครับสำหรับ ulti ของ ดี เอ็น เอ ตัวนี้นะครับมันสามารถประสานกับ Hauser ได้ด้วยครับถ้าเราประสานกับ Hauser เนี่ยจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็น passive ของน้องครับคือยืดเส้นยืดสายเมื่อเริ่มต่อสู้ ดี เอ็น เอ จะทำการยั่วยุศัตรูนะครับแล้วก็จะสร้างม่านป้องกันหรือว่า barrier ป้องกันนี่แหละ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันครับสำหรับ ดี เอ็น เอ เวอร์ชันนี้นะครับหลังจากที่เราดู skill เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวของเธอค่อนข้าง balance นะครับมีทั้ง skill โจมตีแล้วก็ skill ป้องกันในตัวเดียวเลยแต่ว่าที่โดดเด่นจริงๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวละครสายป้องกันครับหรือว่าสายยั่วยุศัตรูนั่นเองเพราะว่าท่านี้เนี่ยตั้งแต่เลเวลหนึ่งมันสามารถยั่วยุศัตรูได้ถึงสาม turn เลยนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนถามครับว่ามันน่าเปิดขนาดไหนผมก็ขออ้างอิงโดยใช้ ข้อมูลจากเซิร์ฟยุ่นละกันสำหรับเพจเกมวิทนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยคะแนนเขาค่อนข้างดีเลยครับเป็นตัวละคร tier S นะครับซึ่งคะแนนโดยรวมนะครับเวลาเอาไปใช้สู้พวกด่านบอสยากๆต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยจะได้อยู่ที่ A บวกครับแล้วก็ พี วี พี เนี่ยจะเป็น S plus นะครับส่วนอีกเว็บหนึ่งนะครับเว็บ Ultima ตัวละคร ดี เอ็น เอ เนี่ยก็คะแนนสูงเช่นกันครับจะได้ เก้าสิบเอ็ด เต็ม หนึ่งร้อย นะครับคอนเทนต์ที่โดดเด่นเนี่ยก็จะเป็น พี วี พี ครับเป็น Tier S เลยนะแล้วก็โหมดอื่นที่สามารถใช้ได้นะครับก็จะเป็น Final Boss King นะครับแต่ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ถ้าใครที่อยากได้เนี่ยไปใช้โหมดหลักๆในตอนนี้นะครับก็คือ พี วี พี เลยสำหรับเซตอุปกรณ์ที่แนะนำสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซต เอช พี ป้องกันหรือว่าเซตสายแทงค์นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าถามว่าเป็นตัวละครที่ต้องมีไหม ผมก็คิดว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเก่งไหมเนี่ย ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ build PVP ได้หลาย comp อยู่ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็เลยจะมาสุ่มหาน้อง ดี เอ็น เอ กัน ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราการออกของตู้นี้กันก่อนดีกว่าสำหรับตู้นี้เนี่ยอัตราการออกของ SSR ก็จะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าอัตราการออกของตัว Pick Up เนี่ยมันจะมากกว่าปกติครับ เป็น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนๆจำได้มันจะเป็นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า หนึ่งในหก แต่ว่าสำหรับตู้นี้นะครับ เฉพาะตู้นี้นะ โอกาสได้ตัวละคร Pick Up เนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นมาเป็น หนึ่งในห้า นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวอื่นก็จะมีตามนี้เลยครับสำหรับตัวที่ผมอยากได้ในตู้นี้นะครับ ก็จะมีเป็น ดี เอ็น เอ เขียวนะครับ แล้วก็จะมีบันฟ้านะครับที่ผมอยากได้ และแน่นอนนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นป่าเขียวครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิด หนึ่ง การันตีกัน โอเคครับ หลังจากที่เกริ่นมาซะนาน เราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอฟังเสียงน้องดีเอ็นเอสักครั้งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิดกันเลย
僕、頑張るからね。
สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคครับ ประเดิมมาไม่มีหมูฮอก แต่ว่า เอ้ย ตาชิง โอเค ตาชิง ตาชิง อันนี้มีโอกาสนะ รับได้ไหม รับได้ไหม โอเค รับได้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะสู้บอสชนะหรือเปล่า ถ้าชนะเนี่ยจะได้การันตีนะครับ มา โอ้โห เดี๋ยวสีทอง จริงๆสีทองนี่ไม่ค่อยเชื่อมั่นเลยอะ โอเค ไม่รอดครับอย่างนี้ เรียบร้อย โอ้โห ก็ได้สีทองมาสี่เม็ดนะครับ รอบนี้ โอ้โห โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับครั้งแรก ก็ถือว่าเริ่มได้แบบกลางๆแล้วกันอันนี้ เพราะว่าได้สีทองมาสี่อันนะครับ ก็มาต่อครั้งสองกันเลยครับ ก็สำหรับตู้นี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตู้ น่าจะเป็นตู้พักผ่อนนะ เพราะว่าหลังจากที่ตู้ Step Up ไปเนี่ย ผมคิดว่า เอ้ย โอเคมาครับ เดี๋ยว เพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเปิดกับตู้น้องวาเลนติไปเยอะนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยจะได้กี่ตัวนะครับ สาม สอง หนึ่ง ฟาดเลย เออ เรียบร้อยครับ ขอสองใบ ขอสองใบ สีลุงสองใบ สองใบ โอเค ใบเดียวครับ ใบที่สามนะ เดี๋ยวมาดูกัน น้องไซมอนนะครับ ใบที่สอง มา อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสีเขียวครับ แล้ว ดี เอ็น เอ ที่เราต้องการเนี่ยก็สีเขียว ตัวป่าเนี่ยก็สีเขียวครับ สาม สอง หนึ่ง มา โอเค เยี่ยม อันนี้นี่โอเคเลยครับ สุดยอด โอเคครับ ได้ป่าเอสคานอร์มานะครับ สุดยอดครับ เรียบร้อยครับ ป่าเอสคานอร์เกตโตนะครับ ตอนนี้เนี่ยภารกิจของเรายังไม่จบนะครับ เพราะว่าภารกิจของเราเนี่ยคือเปิดหาน้อง ดี เอ็น เอ ครับ ก็มาต่อกันเลยครับ ครั้งที่สามครับ ไป เฮ้ย สกิปสีแดงมีหมูฮอก โอเค โอ้โห อันนี้ท้องฟ้ามืดมนนะครับ แต่ว่าแปลงร่างครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเสียงเนอร์เลย เฮ้ย แต่รับได้อะโอเค มีโอกาสอยู่ครับ มีหวัง มีหวัง สีลุง สีฟ้าแต่ว่าเราเชื่อมั่น ทะลวงได้ไหม โอเคไม่ได้ครับ แบบนี้ไม่รอด โหแต่ได้สีทองมาห้าเม็ดนะครับอันนี้ เฮ้ยโหดีเอ็นเอนะครับนี่มาแล้วครับ อันนี้ถือว่าเป็นลางดีนะเพราะว่าเราได้ตัวละครที่อยากจะได้ครับแต่ว่า <laughs> ถึงแม้มันจะเป็นคนละตัว เออเกลือโมนะครับ โอเคจบแล้วครับเปิดได้เกลือมอนี่คือจบแล้วครับบอกเลยว่า มันเป็นลางไม่ดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวทวีโก้ จะมาชักดาบอะไรตรงนี้เยอะแยะ โอ้โห สำหรับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คอนเทนต์ใหม่เข้ามานะครับถ้าฝึกตนเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็จะเริ่มเห็นความสำคัญของตัวละครระดับ R กับ SR แล้วนะครับเพราะว่าคอนเทนต์นั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวละครเยอะมากนะครับ โอเคครับรอบนี้เราก็ได้สีทองมาห้าอันนะครับแล้วก็เกรดเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาต่อกันเลยครับครั้งที่สี่ครับมา โอเครอบนี้หมูไม่มาเอ้ยหมูไม่มาตาชิงถือกิ่งไม้ แปลงร่างขั้นที่หนึ่งครับส่วนไม่ได้แต่ยังรับได้นะครับ เฮ้ยถือว่าวันนี้โอเคอยู่นะเพราะว่าโดยรวมเนี่ย โดนตบกระเด็นน้อยมากครับมันไม่ได้เพิ่มเหรียญอะไรใช่ไหมสีลุงเอ้ยสีลุง โอเค มาสามสองหนึ่งฟาดเลยครับ เรียบร้อย ชนะแบบนี้ขอสองอันแล้วกัน ขอสองเดี๋ยวโหสีทองเจ็ดอัน แสดงว่าแบบนี้เนี่ยมันมีอันที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันที่มันจะกลายเป็นสีรุ้งนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน เฮ้ย โอเคยังไม่ใช่ครับ เรฟอร์นะครับมาอันที่สาม อันนี้ก็ยังไม่ใช่ครับ เอาจริงถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันดีกว่าเห็นเป็นสีรุ้งเลยนะเพราะมันได้ลุ้นทีละอันอะ โอเคอันที่สี่ไม่ใช่เดี๋ยว มันยังมีใช่ไหมเนี่ย อันที่ห้าอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่ครับนักโทษบันอันที่หก มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มไม่ถูกต้องแล้ว <laughs> เจริโก้นะครับอันที่เจ็ด ไม่ใช่ว่ะ อันที่แปด เดี๋ยว จะหมดแล้วนะเนี่ยอันที่เก้า เฮ้ย อันที่สิบเหลืออีกสองอันครับ เฮ้ยอันนี้แหละโอเคโอ้โหลุ้นแทบตายมาที
最初からお前らに勝ち目などなかった。
โอเคครับ merlin แดงนะ สำหรับ merlin นี่ผมก็โอเคนะสำหรับ merlin แดงเพราะว่ารู้สึกว่า ในช่วงหลังเนี่ยคะแนนของ merlin แดงมันได้อัปเกรดสูงขึ้นนะครับเพราะว่าตัวละครสาย heal เนี่ยมันเริ่มมีบทบาทเยอะขึ้นนะครับในช่วง patch หลังๆของ Japan โอเคก็ได้ merlin ครับเอาจริงก็ดีนะที่ได้แต่ว่าเกรดมันก็ไม่ขึ้นนะครับคือเป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยจะเปิดจนการันตีหนึ่งรอบนะครับก็มาต่อกันเลยครับ โอเคสำหรับรอบนี้ เออตามไม่ชิงนะครับโอ้โหดาบกาก ไม่แปลงร่างเออแต่รับได้ครับ มา สีลุงสีลุงสีลุงโอเคสีทอง อย่างที่ผมบอกไว้นะสีทองตรงคำว่าดึงเลยเนี่ยผมไม่ชอบที่สุดเลยครับ ตามนั้นเลยครับเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โห ได้สีทองมาเจ็ดอันนะครับรอบนี้เยอะโคตร ดูครับ เอาจริงบอกว่าไม่ดีก็ไม่ได้นะแบบเนี้ย สีทองเจ็ดอัน ก็มาต่อกันเลยครับครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วเนี่ยลืมแล้ว หมูไม่มาโอ้โหท้องฟ้ามืดมน เฮ้ยแต่ว่าดาบดีนะแปลงร่างขั้นหนึ่งด้วย <coughs> มาลุ้นว่าให้รับได้ครับโอเค โดนตบกระเด็นอย่างนี้เรียบร้อยครับมันสีทองครับก็มาดูว่าได้กี่อันเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่ละ โอ้โหเกลือโม เกลือโมมาต้อนรับนะครับเดี๋ยว คือได้สีทองมาเจ็ดอันรู้สึกว่าจะสามรอบแล้วนะมันเพิ่มเหรียญเหรียญทองอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอเคตอนนี้ผมก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็มาต่อกันเลยครับ SSR ออกมาหน่อยระหว่างทางโอ้โหไม่ได้ชัวร์ มืดมนแบบนี้ กิ่งไม้แบบนี้โดนตบกระเด็นแบบนี้ pattern นี้นี่เดาได้ไม่ยากนะ สีทองกี่อัน โอเคสี่อันครับ เฮ้ยวันนี้โอเคอ่ะสีทองนะสำหรับเหรียญสีทองผมว่าโอเคเลยโอ้โหมามัดเพียบครับโอเค ครั้งต่อไปจะเป็นครั้งสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับซึ่งเอาจริงผมขอดีเอ็นเอเถอะคืออยากได้ไปปั้นมากเลยอ่ะเป็นเป็นแบบ คือผมชอบเล่นทีมสายพวกแบบแนวถึกๆนะครับก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับครั้งสุดท้ายของวันนี้แล้วมา สาม สอง หนึ่งไปเลยครับขอเห็นพระอาทิตย์ได้ไหมพระอาทิตย์พระอาทิตย์เอ้ยดาวตกเอ้ยมันต้องดาวตกเดี๋ยวนี่หว่า มันการันตีครับวันนี้ โอ้โหเอาจริงคือถ้าเกิดได้พระอาทิตย์เนี่ยเรายังได้สองอันแน่นอนนะแต่แบบนี้เนี่ยมันต้องลุ้นครับ มา สีทองก็แรงได้สีทองก็ลุงได้สีทองสองอันสองอันสองไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทองไม่ใช่สีลุงสองอันสองอัน โอเคอันเดียวอันสุดท้ายด้วยนะ มา อืมไซมอนนี่มาเปิดตลอดเลยครับ ทวีโก้ นี่มันอะไรมันโกโก้นะ อันที่เจ็ด อาดิโอนี่ทวีโก้เดี๋ยว ทวีโก้ออกบ่อยจัดตัวที่สิบ โอเคตัวต่อไปแล้วครับเอาไงดีผมควรบนอะไรไว้นิดหน่อยดีไหมเนี่ย โอเคผมรู้แล้วคือตอนนี้เนี่ย ใน ไอ ดี ของผมนะครับมันมีเหรียญสีลุงเกลือโมอยู่ห้าอันถ้าเกิดตัวต่อไปที่ผมเปิดได้เป็น ดี เอ็น เอ ตัวใหม่นะครับผมจะไปอัพ ulti เกลือโมให้เต็มครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหมสาม สอง หนึ่งมา เดียเน่ อ้าวเดี๋ยว โอเค นับผิดนะครับอันต่อไปอันต่อไป สามสองหนึ่งมาครับเฮ้ย อันนี้แหละ
バイバーイ。
โอเค bye bye ครับ
はっ。
Gowther นะครับไม่ใช่ โอ้ มันเป็นตัวละครใหม่ที่ผมยังไม่มีด้วยนะอันนี้ ก็เเรียบร้อยครับเปิดไปหนึ่งการันตีนะครับรู้สึกว่าจะใช้ไปประมาณ รู้สึกว่าใช้ไปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเพชรครับ Gowther ฟ้า merlin แดงแล้วก็ป่าเอสคานอร์นะครับเอาจริงคือผมอยากได้น้องเดียนเน่ควรเปิดหาต่อไปเนี่ยคืออัตราการออกมันต้องบอกว่ามันเยอะนะ ศูนย์จุดหก เลยอะซึ่งมันฟ้าที่อยากได้ก็ไม่มาครับ คือมันมาแค่สามตัวล่างเนี่ยมันมันเป็นอะไรมันมันมันมาตามลำดับเหรอดูเอสคานอร์ merlin แดงแล้วก็โกเทอร์ฟ้าครับคือถ้าผมอยากได้น้องเดียนเน่เนี่ยผมต้องเปิดหาให้ได้ SSR อีกสี่ตัวหรือเปล่าครับเนี่ยนี่นะครับรอบนี้เราก็ได้ตัวละครใหม่นะครับโกเทอร์ฟ้าเกตโตครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเหรียญเกียร์โมของผมนี่ก็รอดตัวไปนะครับเพราะว่าที่บนไว้เนี่ยถือว่าเราไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น ulti เกียร์โมเนี่ยผมก็จะยังไม่อัพนะครับก็น่าจะได้เก็บเอาไปใช้ทำอย่างอื่นแทนนะครับซึ่งนอกจากโกเทอร์ฟ้าที่ได้มานะครับอันนี้ผมก็ได้ป่ามาเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะตอนนี้ ulti ของป่าผมก็ไปเลเวลสี่แล้วครับ เรียบร้อยครับแล้วก็อีกตัวก็จะเป็น merlin แดงครับตอนนี้ผมก็มีเหรียญ merlin แดงสองเหรียญครับสำหรับเหรียญ merlin แดงเนี่ยผมยังไม่อัพแล้วกันเพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ปั้นนะครับเก็บไว้ก่อนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็น่าจะจบไว้เท่านี้ก่อนละกันสำหรับตัวละครใหม่ ดี เอ็น เอ เขียวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอไปคิดดูอีกทีก่อนละกันว่าจะกลับมาเปิดหาไหมนะครับเพราะว่าเอาจริงคือผมอยากได้อะอยากได้มากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครสายถึกนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย ดี เอ็น เอ เขาก็สามารถทำอุปกรณ์ไปเป็น ยู อาร์ ได้ด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวค่อยตัดสินใจทีแล้วกันเพราะว่ามันยังมีเวลานะครับตู้นี้เนี่ยมันอยู่ถึงสองสัปดาห์เลยก็อาจจะรอดูอาทิตย์หน้าก่อนเผื่อมันอาจจะมีตัวอะไรเซอร์ไพรส์เข้ามาอีกก็ได้นะครับก็สำหรับใครที่จะเปิดหาน้อง ดี เอ็น เอ เขียวนะครับผมก็เป็นกำลังใจช่วยแล้วกันใครที่อยากจะเปิดหาป๋าในตู้นี้เนี่ยผมก็ขอให้ได้ป๋าตามที่สมใจอยากเหมือนกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ